ที่ประชุมร่วมรัฐสภาล่มอีกครั้งค่ะ ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน ทำให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมในกรณีการคำนวณบัญชีรายชื่อแบบหารร้อยเป็นหารห้าร้อย ทำให้แล้วเสร็จไม่ทันตามกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จนต้องไปใช้ร่างแรกที่คณะรัฐมนตรีส่งเข้ามายังสภา และเป็นไปตามความต้องการของสองพรรคใหญ่ที่ไม่ยอมร่วมเป็นองค์ประชุมค่ะการประชุมร่วมรัฐสภานัดพิเศษที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานัดหมายเพิ่มเติมหวังผลักดันร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่พศวาระที่สองให้แล้วเสร็จได้ทันตามกรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หลังก่อนหน้านี้สภาล่มมาแล้วสองครั้งทำให้การพิจารณาสะดุดไปและวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายตามกรอบเวลาโดยนายชวนหลีกภัยทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมค่ะโดยก่อนการเปิดประชุมนายชวนกล่าวว่าขอให้สมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ให้ครบถ้วนเพราะเป็นวันสุดท้ายของการพิจารณาเพราะตลอดการทำงานของรัฐสภาช่วงสามปีเศษเป็นไปด้วยดีมีการร่วมมือกันอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างขอให้ร่วมกันดำเนินการให้ครบถ้วนตามกระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติส่วนผลจะเป็นอย่างไรเป็นความเห็นของเสียงข้างมากคนที่ไม่มาประชุมเป็นไปตามเหตุผลอย่าวิจารณ์เพราะจะเข้าใจผิดทั้งนี้ไม่ใช่เพราะความขี้เกียจแต่เป็นความเห็นทางกฎหมายที่อยากให้กฎหมายตกไปด้วยวิธีที่ไม่ให้ครบองค์ประชุมวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายขออย่าให้มีปัญหาจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีนายชวนได้กล่าวเปิดประชุมหลังมีสมาชิกลงชื่อร่วมประชุมครบแล้ว สามร้อยหกสิบห้า คนแบ่งเป็นสว หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนและสส สองร้อย คนโดยเป็นการเปิดประชุมที่ล่าช้ากว่ากำหนด หนึ่ง ชั่วโมงและเข้าสู่การตรวจสอบองค์ประชุมก่อนลงมติมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ก่อนที่ในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีหรือประมาณ ยี่สิบ นาทีหลังจากเปิดประชุมนายชวนได้อ่านข้อบังคับและขั้นตอนของกฎหมายว่าวันนี้มีการพิจารณาในวาระที่สองมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง เพื่อลงมติหากไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตามกฎหมายและข้อบังคับถือว่าให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ใช้เป็นหลักในการพิจารณาวาระที่สองซึ่งนั่นคือฉบับของคณะรัฐมนตรีส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ความเห็นเพราะที่ประชุมมีการมาแสดงตนเพียง สามร้อยห้าสิบสี่ คนเท่านั้นทำให้นายชวนต้องประกาศปิดประชุมทันทีค่ะ ภายหลังการประชุมรัฐสภาจบลงนายนิกรจำนงสสพรรคชาติไทยในฐานะอดีตเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสกล่าวถึงเหตุที่องค์ประชุมรัฐสภาไม่ครบว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบตามร่างแรกที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่ง แล้วโดยการที่องค์ประชุมไม่ครบนั้นเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยกลไกรัฐสภาที่มีอยู่ค่ะซึ่งส่วนตัวเห็นว่าสูตรหาร ห้าร้อย จะมีปัญหาและวันนี้สมาชิกน่าจะเห็นว่าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหากจะให้เดินหน้าต่อไปเกรงว่าจะถูกตีตกทั้งฉบับซึ่งส่วนตัวได้เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้แล้วค่ะ ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะอดีตประธานคณะกรรมาธิการดังกล่าว ก็ได้ฝากกกต.นำความเห็นในชั้นกรรมาธิการไปพิจารณา เช่นเรื่องการรายงานข้อมูลเข้าไปในระบบแบบออนไลน์เพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้ และให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสามารถถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพที่ป้ายคะแนนเลือกตั้งได้ เพื่อความโปร่งใสและกฎหมายมีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบจำนวนสสที่มาแสดงตัวเป็นองค์ประชุมในวันนี้ ส่วนใหญ่จะมาจากพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย และกลุ่มพรรคเล็กต่างๆ ในขณะที่สองพรรคใหญ่ซึ่งถูกจับตาว่ากำลังร่วมมือกันเล่นเกมล่มสภา เพราะต้องการกลับไปใช้สูตรหาร หนึ่งร้อย ทั้งพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย ไม่มีสสแสดงตัวเป็นองค์ประชุม เหมือนกับกรณีสภาล่มสองครั้งก่อนหน้านี้ที่สสส่วนใหญ่ของสองพรรคหายไปในที่ประชุม จนทำให้สภาล่มมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในระยะเวลาห้าวันที่หนังสือไปถึงมือท่านนายกก็จะเป็นเวลาที่ กลุ่มพรรคเล็ก กลุ่มสสและสวที่เห็นด้วยกับระบบหารห้าร้อยจะทำการยื่นศาลรัฐธรรมนูญ คาดว่าภายในวันศุกร์ ร่างเราจะปรับปรุงเสร็จ เป็นร่างที่เราจะยื่นแล้ว หลังจากนั้น เราก็จะระดมสสและสว ดังนั้นก็เป็นภาระที่เราจะต้องหารายชื่อเจ็ดสิบห้า คนเพื่อที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญ เราจะใช้เวลาสัปดาห์หน้าครับตั้งแต่วันจันทร์ นะฮะที่จะเซ็นชื่อ ถ้าเราเซ็นได้ครบเราก็จะเตรียมการเมื่อหนังสือถึงท่านนายก ก็จะทำการยื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาไม่ได้ครบ ก็ถือว่าจบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แม้ว่าสภาล่ม ก็บอกได้เลยว่าสำหรับกลุ่มพรรคเล็กเนี่ยเรายังยืนยันนะครับว่าสงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร